ชีวิตล่าสุดนี้ของคุณเฉลิมพล มาลาคำหลังหายไปจากจอค่ะ 20 กว่าปีนะคะสำหรับหมอลำอัจฉริยะเฉลิมพล มาลาคำนักร้องหนุ่มชื่อดังจากแดนอีสานค่ะไม่ว่าจะเปิดเวทีร้องเพลงที่ไหนแล้วก็มีบรรดาแฟนคลับต่อแถวแบบราวยาวเลยนะคะในทางด้านของเฉลิมพลเองโด่งดังมากในปี 2531 นะคะนั่นก็คือเพลงตามใจแม่เถิดน้องแถมยังมีผลงานออกมาให้แฟนๆติดตามกันหลังจากนั้นก็ผันตัวเองมาแสดงภาพยนตร์ค่ะแต่ก็มีช่วงหนึ่งนะคะนักร้องหนุ่มได้ตั้งวงดนตรีและสร้างรีสอร์ทในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก่อนจะแบกรับภาระไม่ไหวต้องพับแผนที่ทำกิจการไปโดยเฉลิมพลเองได้มาทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนและมิตรรักแฟนเพลงด้วยการเป็นผู้ใหญ่บ้านคอยดูแลชาวบ้านในพื้นที่ส่วนงานเพลงก็ยังคงรับร้องเพลงปกติทั่วไปส่วนใหญ่จะอยู่ภาคอีสานแถมหมอลำอัจฉริยะคนนี้เนี่ยยังเดินหน้าทำธุรกิจโดยการทำฟาร์มเลี้ยงวัวนมและม้าใหญ่โตพร้อมกันนี้ยังสร้างตลาดเฉลิมพลที่รองรับพ่อค้าแม่ค้าได้มากถึง200ล้านตั้งอยู่ที่อำเภอวารินชำราบนอกจากนี้นะคะก็สร้างอาหารแบบว่าโฮปบายเป็นอาหารอีสานสุดแซ่บค่ะยังไงก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะ